เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงหนทางพระนิพพานกัน ทุกทุกคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ โดยเอาขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆหลับตา ค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายๆกับตอนที่ เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตา แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจของเรานะให้ว่างๆให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจให้ว่างๆ แล้วก็มาสมมุติว่า ภายใน ร่างกายของเรานั้นน่ะ ปราศจาก อวัยวะ สมมติว่าไม่มีปอดตับม้ามไตหัวใจเป็นต้น ให้เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง เป็นที่โล่งๆว่างๆกลวงภายใน คล้าย ท่อแก้ว ท่อเพชรใสใส ให้เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง เป็นที่โล่งๆว่างๆกลวงภายใน คล้าย เป็นท่อแก้ว เป็นท่อเพชรใสๆหรือคล้ายกับลูกโป่งที่เราอัดลมเข้าไป คราวนี้ เราก็น้อมใจของเรา รวมไปหยุดนิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่ง อยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่ เหนือจาก สะดือ ขึ้นมาสองนิ้วมือ โดยสมมุติว่า เราหยิบเส้นด้ายขึ้นมาสองเส้น นำมาขึงให้ตึง จากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่ง ให้เส้นด้ายทั้งสองตัดกันเป็นกากบาท จุดตัดจะเล็กเท่ากับปลายเข็ม จุดตัดของเส้นด้ายทั้งสองนี้จะเล็กเท่ากับปลายเข็ม ให้เราสมมติเอานิ้วชี้กับนิ้วกลางนำมาวางซ้อนกัน และก็นำไปทาบตรงจุดตัดของเส้นด้ายทั้งสอง สูงขึ้นมาสองนิ้วมือ ตรงนี้แหละ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่ง เราจะต้องรู้จักเอาไว้ว่าอยู่ที่ตรงนี้ แต่ในแง่ของการปฏิบัติ เราก็ใช้ประมาณเอา ว่าอยู่ในกลางท้องเนี่ยอยู่ที่ตรงนี้ แต่ต้องทำความรู้จักเอาไว้ เพราะมันมีความสำคัญมากตรงฐานที่เจ็ด คือนอกเหนือจะเป็นที่เรามาเกิด เป็นที่ดับ หรือไปเกิด ยังเป็นที่หลับและก็เป็นที่ตื่น ยังเป็นทางไปสู่อายตนะนิพพาน ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกพระองค์และพระอรหันต์ทั้งหลาย ได้เริ่มหยุดใจที่ตรงนี้แหละ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งเราจะเห็นได้ชัดเจนต่อเมื่อ ใจมันหยุดนิ่งได้สนิทแล้ว ใจที่แวบไปแวบมา เพราะความอยาก มันดึงใจให้ ไปทางตาหูจมูกทางลิ้นทางกาย เป็นต้นนะ ไปตรึงติดไปในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์ คนสัตว์สิ่งของอะไรต่างๆเหล่านั้น เพราะฉะนั้นเราจึง มีชีวิตอยู่ด้วยความทุกข์ทรมาน ไม่พ้นทุกข์เลย ไม่ว่าจะเกิดเป็นชนชั้นไหนก็ตาม ชนชั้นล่าง ก็ทุกข์แบบชนชั้นล่าง ชนชั้นกลางก็ทุกข์แบบชนชั้นกลาง ชนชั้นสูง ก็ทุกข์แบบชนชั้นสูง ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมีอำนาจวาสนาพวกพ้องบริวาร มากน้อยเพียงไรก็ตาม ล้วนแต่มีความทุกข์ทั้งสิ้น ทรัพย์สินเงินทองอะไรต่างๆเหล่านั้น ไม่ได้ดับทุกข์ หรือนำมาซึ่งความสุขที่แท้จริงได้ อย่างสมบูรณ์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านค้นพบ ว่าต้องเอาใจมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้เท่านั้น จึงจะพบกับความสุขที่แท้จริง ที่ไม่มีอะไรเหมือน จนไม่ต้องการแสวงหาอะไร หรืออยากได้อะไรที่มันนอกเหนือจากนี้ และก็มีข้อสรุปว่า นัตถิสันติปรังสุขขัง สุขอื่นนอกจากใจหยุดใจนิ่งไม่มี ซึ่ง เราจะเข้าใจคำนี้อย่างทราบและซึ้ง ก็ต่อเมื่อ ใจเรามาหยุดนิ่งตรงนี้ได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้จึงมีความสำคัญมาก เราจะต้องจำไว้เลย ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เป็นทางที่พระอรหันต์พระพุทธเจ้าเสด็จไป สู่อายตนะนิพพาน เพราะพอเริ่มต้นตรงนี้เนี่ย พอใจหยุดนิ่งได้ถูกส่วนแล้วเนี่ย มันจะเข้าไปถึงสิ่งที่มีอยู่ในตัว คือกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิต และก็ธรรมในธรรม ซึ่งอยู่ด้วยกัน แต่แยกกัน ทำหน้าที่ แต่พอรวมประชุมอยู่ที่เดียวกัน กายในกายก็มีทั้งหมด สิบแปดกายที่ซ้อนกันอยู่ นับจากกายมนุษย์หยาบ ก็มีกายมนุษย์ละเอียด ซ้อนอยู่กายมนุษย์หยาบ กายทิพย์ หยาบซ้อนอยู่ในกายมนุษย์ละเอียด กายทิพย์ละเอียด ซ้อนอยู่ในกายทิพย์หยาบ กายรูปพรหมหยาบ ซ้อนอยู่ในกาย ทิพย์ละเอียด กายรูปพรหมละเอียด ซ้อนอยู่ในกายรูปพรหมหยาบ กายอรูปพรหม หยาบซ้อนอยู่ในกาย รูปพรหมละเอียด กายอรูปพรหมละเอียดซ้อนอยู่ในกายอรูปพรหมหยาบ กายธรรมโคตภู หยาบซ้อนอยู่ในกาย อรูปพรหมละเอียด กายธรรมโคตภูละเอียดซ้อนอยู่ในกลางกายธรรมโคตภูหยาบ กายธรรมพระโสดาบันหยาบซ้อนอยู่ในกลางกาย ธรรมโคตภูละเอียด กายธรรมพระโสดาบันละเอียด ซ้อนอยู่ในกลางกายธรรมพระโสดาบันหยาบ กายธรรมพระสกทาคามีหยาบซ้อนอยู่ในกลางกายธรรม พระโสดาบันละเอียด กายธรรมพระสกิทาคามีละเอียด ซ้อนอยู่ในกลางกายธรรมพระสกิทาคามีหยาบ กายธรรมพระอนาคามีหยาบ ซ้อนอยู่ในกลางกาย ธรรมพระสกิทาคามีละเอียด กายธรรมพระอนาคามีละเอียด จะซ้อนอยู่ในกลางกายธรรมพระอนาคามีหยาบ กายธรรมพระอรหันต์หยาบ ซ้อนอยู่ในกลาง กายธรรมพระอนาคามีละเอียด กายธรรมพระอรหันต์ละเอียดซ้อนอยู่ในกลางกายธรรมพระอรหันต์หยาบ หยาบละเอียดซ้อนกันไปอยู่อย่างนี้เนี่ย เราฟังดูเหมือนจะสับสน แต่ถ้าจำง่ายๆก็คือ มีกายมนุษย์ละเอียดกายทิพย์พรหมรูปพรหม กายธรรมโคตภูโสดาสกิทาคานาคาอรหันต์ จะซ้อนๆกันอยู่ ภายใน สิบเจ็ดกายรวมกายหยาบก็เป็นสิบแปดกาย เป็นแผนผังของชีวิตมนุษย์ทุกคน ที่อยู่ในวัฏฏะนี้แหละ ในภพทั้งสามนี้ ล้วนแต่มีกายอย่างเนี้ย มีกายที่ไหนก็มีเวทนาที่นั่น เวทนาที่ไหนก็มีจิตที่นั่นมีธรรมที่ตรงนั้น ทำหน้าที่คนละอย่างแต่อยู่ประชุมรวมกันในกายนั่นแหละ นี่ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องศึกษาไว้ในภาคทฤษฎี กายก็จะแบ่งเป็นสอง ซีกสองประเภท กายที่อยู่ในภพสามกับกายนอกภพสาม กายในภพสามจะตกอยู่ในไตรลักษณ์ คือไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา กายนอกภพสาม ก็จะเป็นกายพ้นจากไตรลักษณ์ เป็นนิจจังเป็นสุขังอัตตา กายที่นอกภพสามก็คือกายธรรมขึ้นไปหรือกายพระ หรือเราได้ยินคุ้นๆว่าพระธรรมกาย เป็นพระรัตนตรัยในตัว พระพุทธศาสนาเริ่มต้นจากตรงนี้ ตรงกายธรรม กายธรรมซึ่งเป็นกายผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้ว เป็นตัวพระรัตนตรัย จะมีลักษณะที่สวยงามมาก คือ มีลักษณะมหาบุรุษครบถ้วนทุกประการ แต่ว่ามีเกศ เป็นดอกบัวตูม เหมือนดอกบัวสัตบงกฎ ไม่ใหญ่ไม่เล็ก ตั้งอยู่บนจอมกระหม่อม ซึ่งเป็นลักษณะพิเศษ บนพระเศียรมีเส้นพระศกเส้นผม กดเวียนเป็นทักษิณาวัตร หมุนขวาตามเข็มนาฬิกา เรียงรายกันอย่างเป็นระเบียบ ตั้งอยู่บนพระวรกายลักษณะมหาบุรุษ อยู่ในท่าสมาธิ อยู่ในอริยบทนี้อริยบทเดียว ไม่มีการยืนไม่มีการเดินไม่มีการไป แต่ว่าไม่ได้แปลว่ายืนเดิน หรือ ทำอะไรไม่ได้ แต่ว่าอริยบทของผู้ที่สมบูรณ์ พ้นจากกิจที่ จะทำแบบมนุษย์แล้วนะ จึงอยู่ในอริยบทที่นั่งอย่างเดียวไม่ยืนไม่เดินไม่นอน เพราะว่าไม่มีความจำเป็น เหมือนมนุษย์ ต้องยืนต้องนอน ต้องนั่งต้องเดินต้องวิ่งอะไรต่างๆเหล่านั้น กิจของผู้สมบูรณ์แล้วคือการหยุดการนิ่ง อริยบทของผู้สมบูรณ์แล้วคือนั่งทำสมาธิ นี่แหละคือ สรณะที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงของเรา และสรรพสัตว์ทั้งหลาย มีอยู่ในตัวมนุษย์ของทุกคนในโลก ขึ้นชื่อว่ามีมนุษย์ที่ไหนก็มีพระรัตนตรัยที่นั่น แต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่เคยเฉลียวใจ ว่าที่พึ่งที่ระลึกเนี่ยมีอยู่ภายในตัวของตัวเอง เพราะไม่ได้ยินได้ฟังธรรมของสัตบุรุษ จากบัณฑิตนักปราชญ์ ไม่ได้เฉลียวใจว่ามีและไม่เคยคิดคำนึงเลย และยิ่งถูกหล่อหลอมด้วย ความรู้ที่ไม่สมบูรณ์ ก็ดึงใจไป ผูกไว้กับเทพเจ้าที่มนุษย์สร้างขึ้น สมมุติขึ้นมา ก็ยิ่งห่างไกลจากพระรัตนตรัย เมื่อชีวิต มีทุกข์เพราะพื้นฐานชีวิตของสรรพสัตว์ทั้งหลายมีทุกข์ ก็แสวงหาที่พึ่ง ที่พึ่งตามความเข้าใจของตัว บ้างก็ว่าที่พึ่งอยู่ที่คนก็ไปหาคน แต่ว่าอยู่ที่สัตว์ก็ไปหาสัตว์ แต่นึกเข้าใจว่าไปอยู่ที่สิ่งของก็จะไปหาที่สิ่งของ ต้นหมากรากไม้จอมปลวกภูเขาเหล่ากา สัตว์อะไรต่างๆประหลาด ที่พิการที่ยังมีวิบากกรรม จิ้งจกสองหางแมวสองหัว วัวห้าขาอย่างนั้นเป็นต้น ก็ไปกราบไปไหว้กันไป หรือสร้างเทพเจ้าขึ้นมา สมมุติเอาว่ามีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพ สร้างสรรพสัตว์สรรพสิ่งได้ นั่นคือที่พึ่งที่ระลึก แต่ก็เป็นสิ่งที่เลื่อนลอย ไม่มีจริง เหมือนชายหนุ่มฝันถึงหญิงสาว ในอุดมคติแต่ไม่มีอยู่จริงอย่างนั้น เพราะฉะนั้นก็จะแสวงหาที่พึ่งคนภายนอก เมื่อหาที่พึ่งภายนอก ซึ่งไม่ใช่ที่พึ่งที่แท้จริง มนุษย์จึงดับทุกข์ไม่ได้ แล้วก็หมดเวลาของชีวิตเกิดใหม่ก็มาแสวงหาใหม่ แต่เกิดมาใหม่ก็ถูกอวิชชาครอบงำทำให้ไม่รู้ หลงลืมภพภูมิเก่าและความตั้งใจ ชีวิตก็จะซ้ำๆซากๆอย่างนี้แหละ จนหมดเวลาของชีวิต กระทั่งมีการบังเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านได้ตรัสรู้ด้วยพระองค์เองค้นพบทางสายกลาง ทั้งภายนอกภายใน โดยเฉพาะ ภายในนั้นท่านพบกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรม ดังกล่าวนั่นแหละ ท่านก็มุ่งเข้าหา กายเวทนาจิตธรรมที่เป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริง ก็คือตัวพระรัตนตรัยภายใน ก็คือธรรมกายนั่นเองที่มีอยู่ในตัวของเรา เมื่อเราเข้าถึงพระธรรมกายในตัว ก็ได้ชื่อว่า เรามีพระรัตนตรัย เป็นที่ปรากฏ เป็นที่พึ่ง ในยามทุกข์เมื่อเข้าไปถึงท่านแล้วก็ดับทุกข์ได้ เพราะพระธรรมกายเป็นแหล่งแห่งความสุข ไม่มีทุกข์เจือปนเลย เป็นแหล่งแห่งมหาสติมหาปัญญา แหล่งความรู้อันบริสุทธิ์ เป็นความรู้ที่แท้จริง ของชีวิต แล้วก็ช่วยเรา ปิดอบาย ไปสวรรค์นิพพานได้ พระธรรมกายในตัวนี่แหละจึงเป็นสิ่งที่เราควรจะแสวงหา พระธรรมกายก็มีอยู่หลายระดับชั้น ตั้งแต่ธรรมกายโคตภู หน้าตักหย่อนกว่าห้าวา นิดหน่อย ธรรมกายพระโสดาบันหน้าตักห้าวาสูงห้าวา ธรรมกายพระสกิทาคามีหน้าตักสิบวาสูงสิบวา ธรรมกายพระอนาคามีหน้าตักสิบห้าวาสูงสิบห้าวา ธรรมกายพระอรหันต์หน้าตักยี่สิบวาสูงยี่สิบวา กายธรรมอรหัตคือจุดหมายปลายทาง ของชีวิต เป็นเป้าหมาย ที่เราจะต้องถอดกายให้ไปถึงตรงนั้น ให้ไปเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับกายธรรมอรหัต จึงจะหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะได้ เพราะฉะนั้นเป้าหมายของการเกิดมาเป็นมนุษย์ ก็ต้องการทำพระนิพพานให้แจ้ง พระนิพพานจะแจ้งตั้งแต่กายธรรมโคตภูเรื่อยไปเลย แต่ว่าเป็นพระนิพพานภายในตัว โสดาสกิทาคานาคารหัต กายธรรมอรหัตนั้นสำคัญที่สุด เพราะฉะนั้นพระอริยบุคคลอริยเจ้า เราไม่ต้องไปแสวงหาที่ไหน อยู่ในตัวของเรานี่แหละ วิธีเข้าถึงก็คือการฝึกใจให้หยุดให้นิ่งเท่านั้น หยุดอย่างเดียวเป็นตัวสำเร็จ ที่จะทำให้เราเข้าถึง กายธรรมอรหัตได้ เพราะพอใจหยุดถูกส่วนเข้าเท่านั้นแหละ ใจก็จะตกศูนย์ แล้วก็จะมีดวงธรรมลอยมาเกิด กลมรอบตัวมันดวงแก้วกายสิทธิ์ ขนาดเล็กก็เท่ากับดวงดาวในอากาศ อย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อย่างใหญ่ก็ขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวัน ธรรมดวงนี้ พระเดชพระคุณหลวงปู่ พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรบุคคลพบวิชาธรรมกาย ท่านเรียกว่าดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน หรือดวงปฐมมรรค แต่บางทีก็โตแต่กับฟองไข่แดงของไก่ หรือใหญ่กว่านี้ไปแล้วแต่กำลังบารมี แต่ก็ถึงธรรมตรงนี้ได้ ก็เป็นที่ยืนยันว่าการเดินทางไปสู่อายตนะนิพพานนั้น เราได้มาถึงต้นทางและจะไปถึงจุดหมายปลายทางได้อย่าง ถูกต้องปลอดภัยและก็มีชัยชนะ เพราะฉะนั้นหลักสำคัญก็คือการฝึกใจของเราให้หยุดนิ่งนี่เอง ที่เขาฝึกกันให้หยุดนิ่งเนี่ยเขาได้กันเยอะแยะแล้ว ก็ทำกันได้ เพราะมันอยู่ในวิสัยที่เราทำได้ ถ้าเรามีความเพียรเราทำถูกหลักวิชา ซึ่ง หลักวิชาที่จะฝึกใจให้หยุดนิ่งๆ ก็แค่มีบริกรรมนิมิตกับบริกรรมภาวนา ประคองสองบริกรรมนี้ให้มันควบคู่กันไปอย่าให้เผลอ บริกรรมนิมิตเราก็นึกเป็นภาพ ภาพในใจ เป็นเพชรสักเม็ดหนึ่งใสๆซึ่งพระเดชพระคุณหลวงปู่ของเราท่านอยากให้กำหนดเครื่องหมายที่ใสสะอาด บริสุทธิ์ ประดุจเพชรโลก ที่เจียระไนแล้วไม่มีตำหนิ ไม่มีขีดข่วนคล้ายขนแมวโตเท่ากับแก้วตา แต่แก้วตาของเราเนี่ยเราไม่เคยสังเกต เพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าเอาเป็นเพชรสักเม็ดหนึ่ง ขนาดไหนก็ได้ที่ใจเราชอบ หรือจะเป็นพระแก้วใสๆก็ได้ จะเป็นเพชรหรือจะเป็นพระ ก็ได้เอาอย่างเดียวอย่างใดอย่างหนึ่ง ให้เป็นที่ยึดที่เกาะของใจเรา แทนที่ใจเราจะไปคิดเรื่องคนสัตว์สิ่งของเป็นต้น ก็ให้กลับมาคิดถึงเพชรหรือพระแก้วใสๆภายในกลางกายของเรา ให้นึกอย่างสบายสบาย ธรรมดาธรรมดา เมื่อเรานึกถึงดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ดวงดาวในอากาศ นึกถึงมะนาว นึกถึงผลส้ม นึกถึงซาลาเปาอะไรอย่างนั้นเรานึกง่ายๆอย่างนั้น แต่แน่นอนเมื่อเรานึกใหม่ๆนั้น มันก็จะไม่ชัดเจนเท่ากับ สิ่งที่เราคุ้นเคย แต่การนึกให้นึกอย่างธรรมดา แล้วก็ โปรดจำเอาไว้ นึกได้ชัดเจนแค่ไหนก็เอาแค่นั้น นึกชัดเหมือนเราเอาของเอาดวงแก้วหรือเพชรไปตั้งไว้ในที่ไกลๆชัดแค่นั้นก็เอาแค่นั้นนะ อย่าไปพยายามไปบีบไปเค้นภาพ ให้มันชัดขึ้นมาเพื่อให้ได้ดังใจเรา นึกเพื่อให้ใจอยู่ภายในกลางกายกลางท้องของเราเท่านั้น พร้อมกับประกอบบริกรรมภาวนา ให้เสียงคำภาวนาดังออกมาจากในกลางท้องเรา สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ทุกครั้งที่ภาวนาสัมมาอรหัง เราจะต้องไม่ลืมตรึกนึกถึงเพชรเม็ดนั้น หรือพระแก้วใสๆอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ถ้านึกไม่ออกก็ไม่เป็นไร เอาใจไว้กลางท้อง แล้วก็ภาวนาเรื่อยไป สัมมาอรหังเรื่อยไป อย่างสบายอย่าลืมคำนี้ เบิกบาน จนกว่าเราไม่อยากจะภาวนาต่อละ ไม่อยากจะภาวนาต่อไป อยากจะรักษาใจให้หยุดนิ่งๆที่กลางท้อง ถ้าเกิดความรู้สึกอย่างนี้ก็ไม่ต้องย้อนกลับมาภาวนาใหม่ ให้รักษาใจหยุดกับนิ่งอย่างเดียว แล้วก็มีอะไรให้ดูเราก็ดูไป มีความมืดให้ดูก็ดูความมืด มืดนิ่งนิ่งนุ่มนุ่ม สบายสบาย มีความสว่างให้ดูเราก็ดูความสว่างไป มีภาพอะไรมาให้ดูเราก็ดูไปเรื่อยๆ อย่างสบายสบายโดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้น ทำอย่างนี้แค่นี้เท่านั้นนะลูกนะ เดี๋ยวลูกทุกคนก็จะสมหวังดังใจเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวกันเอง เช้านี้อากาศกำลังสดชื่น เหมาะสำหรับลูกผู้มีบุญทุกคน จะประพฤติปฏิบัติธรรม เดินตามรอยพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ขอให้ตั้งใจประคองใจให้หยุดนิ่ง โดยวิธีการดังกล่าว ให้ทำอย่างนั้นไปเรื่อยๆ ก็จะสมหวังดังใจกันทุกๆคน ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆ